เมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลย ใช่ครับ
ได้
อ๋อเขามีท่าเตรียมไว้ยืด
ใช่ผมเตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
บนเครื่องแล้ว
อ๋อ
ถ้าผมแบบเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออ
เออ
ยืดอยู่ห้ามยกกระเป๋า
เออยกของหนัก
หนักๆต้องไบเบิ้ลอยู่แล้วครับ
นี่
ใช่คุณจะได้เห็นภาพไบเบิ้ลถือกระเป๋าสองใบ
เออ
อยู่แล้ว
การที่ไปบินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันคนละทวีปมันต้องดูแลตัวเองยังไงอ่ะว่าแบบ
เวลา time zone ต่าง
เออมันปรับเวลาลำบากกัน
อืม
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างพักผ่อนเต็มที่แล้วก็สนุกให้เต็มที่ครับผม
แล้วพวกเราพักผ่อนพอไหม
พออยู่ครับนี่คือจริงๆช่วงนี้เราก็ต้องเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่าง
<laughs> พออยู่
เออ
ผมเจ็บหลัง
แต่ร่างกายคุณไม่พร้อมไง
เออแต่ร่างกาย
อะไรฮะ
ร่างกายคุณไม่พร้อมไง
คุณไม่ยังไม่พร้อมไง
เฮ้ยเมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลยใช่ครับ
แต่
<laughs>
เพราะว่าพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่จะไปอะไร
แต่อย่าไป
เขาบอกเขามีท่าเตรียมไว้ยืด
เงี้ยครับ ใช่ผมเตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
บนเครื่องแล้ว
ท่า
อ๋อ
ๆแล้ว
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ปกติแล้วทำไมเจ็ดอ่ะหรือว่ายังต้อง
ยังไม่100%ครับเมื่อเช้าก็ยังไปอยู่
คือเรา
แต่เวลาไปต่างประเทศมันต้องบินนานๆมันต้องนั่งไปนานๆ
แต่หมอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะแบบ
ไปนั่งกับกัปตันเนาะ
อ่าฮะไม่คือ เราก็จะมีคือจริงๆทางคุณหมอกายภาพเขาก็จะให้ท่ายืดมาอะไรเงี้ยที่มันช่วยได้ในเวลาที่เราต้องนั่งนานๆบางทีผมอาจจะต้องลุกขึ้นยืนบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เขามีท่าไหมคะว่าแบบเราต้องทำท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ครับเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
โอเค
จริงๆอย่างเดียวกัน
<laughs> มีอยู่ครับคือมันจะ
เออ
เออ
มีทั้งท่านั่งยืดแล้วก็ท่านอนยืดอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือถ้าใครเจอเจษบนเครื่องบินแล้วเจษทำท่าแปลกๆไม่ต้องตกใจ
ถ้าผมแบบเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออ
เออ
ยืดอยู่
เขามีสั่งห้ามไหมเขามีสั่งห้ามไหมว่าถ้าไปเดินช่วงเดินทางห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงๆใช่ครับหลายอย่างก็จะมีแบบอย่างกระเป๋าห้ามยก
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
ห้ามตีกอล์ฟ
มันจะลง พี่ไม่ตีกอล์ฟที่ฝรั่งเศส <laughs> ใช่ก็จะมีห้ามยกกระเป๋า
เออยกของหนักอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
หนักๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็พวกท่าก้มท่าอะไรเงี้ยก็ให้ระวังมากๆครับ
อ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ต้องหาคนช่วยถือสิ
อุ้ยก็เป็นคุณชาย
อ้าวไบเบิ้ลอยู่แล้วครับ
นี่
ใช่
ไบเบิ้ลอาสาอีกแล้วเนาะ
มันโอเคไหมโอเคไหม
อาสาหรือเปล่า
ได้ผมได้ก็ต้องช่วยๆกันนะ
ไม่เหมือนเบิ้
อาสาหรือเปล่า
ลโดนบังคับตรงนี้ว่ะ
<laughs> ก็ต้องช่วยๆกัน
ใช่ครับ คุณจะได้เห็นภาพไบเบิ้ลถือกระเป๋าสองใบ
เออเออ
เออ
อยู่แล้ว
เออแต่อย่าไป fan meet ที่บราซิลเราเตรียมตัวกันยังไงอ่ะมันต้องมีโชว์มีอะไรยังไง
ครับผมก็เราจริงๆเตรียม energy มากกว่าผมเพราะว่าได้ยินว่า แฟนๆชาวบราซิลนี่คือเขาแบบเขาจัดเต็มแล้วเขาก็จะเชียร์เรามากเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมแบบ
ต้องทำไงเออโอเคสวย
ไปสนุกกับเขามากกว่าผมใช่
ครับอืม
ดีเลย
ก็ปังทั้งคู่เนาะยังปีใหม่เปิดปีใหม่มาก็ยังปังกันอีก
อ่า
ใช่ไหมฮะแบ่งเงินแล้วบ้างนะ
แบ่งเราเป็นดาราไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
มันจะเป็นเขิน
ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่พี่อยากรู้คือให้ของขวัญอะไรไบเบิ้ลอ่ะ
โอเค
อะไรนะครับ
ให้ของขวัญอะไรไปเบิร์ด
เออ
วันเกิดเหรอครับ
ของขวัญให้อะไร
ของวันเกิด
เออวันเก
สรุป
เขาให้
ิด
ก็ให้เค้กไง
เค้กครับผมใช่
โหแล้วในเค้กมีอะไรไหมในเค้ก
แค่นั้นเองเหรอ
ได้ดึงมาเป็นแบงค์
ในเค้กก็มีแป้งอ๋อ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีไหม
จริงเหรอเบิ้ล
พูดเล่น
อ่ะ
โอ้
เขาให้อะไรอ่ะ
ก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลในเค้กครับ
ก็อยู่ในเค้ก
ใช่
เอาละ
จริงเหรอ
หน้าเค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday Merry Christmas
แค่นั้นเลย
รวมมาเลยคริสต์มาสไปด้วย
ไม่มีอะไรพิเศษให้น้องหรอเป็นแบบ ของขวัญเป็นอะไรเครื่องประดงประดับอะไรหรือเปล่า
เออ
คือ ถ้าคุณจะเลือกของที่ไบเบิ้ลชอบนะครับ
เออ
มันมีราคามาก
อ๋อ
คือผมขออนุญาตใช้เวลาเก็บเงินประมาณสัก
เบิ้ลบอกไปสิคะว่าเราอยาก
4-5 ปี
มัน
ในการซื้อของ
คือเบิ้
ผม
ชิ้นเดียว
ลได้บอกไปแล้วเหรอ
ชอบของทั่วไปมากเลยผมก็แบบรถนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าเราจริงๆเราก็มีของที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราอยากได้เห็นบอกไปแล้ว
รถนาฬิกานี่แหละครับ
อ๋อ แค่รถนาฬิกาเนี่ยของทั่วไปเราเห็นได้ทุกวันนะผม
ของใหญ่
ใช่
เออ
แต่เขาไม่ให้หรอคะ
ใช่ เขา
<laughs> เขาไม่ให้
ผมให้เขาก็ไม่เอาหรอกครับ ใช่
เล็กๆน้อยๆไม่มีหรอเครื่องประดงเครื่องประดับ
ก็เป็นเค้กคือจริงๆวันนั้นเราก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วก็เราก็ถ่ายคลิปไว้ลง IG ของเรา
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
ไอจีของเรา
IG ของเราของ IG ของเจ
อ๋อของเจโอเค
JESJPP
อืม
แล้วคือวันเกิดเจษ ไบเบิ้ลคิดไว้ไหมคะว่าเขาให้เราขนาดนี้เราต้องให้เขาขนาดไหน
เค้กเนี่ยนะ
อ๋อคิดแล้วผม
เค้ก
เค้กกันเหรอ
พูดไป
เผื่อแบบ
เผื่อ
ไบเบิล
เพื่อ
มัน
เออ
offer
ต้องคิดแล้วแหละว่า
อ๋อ ไม่ผมมีไอเดียแล้วว่าจะซื้ออะไรให้เขา
คืออะไร
เออ
จะบอกนะว่าไมค์กอล์ฟอะพูดเป็นเล่นนะเพิ่น
เอ้ย
น้องขอนาฬิกาแกยังไม่ให้เลย
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
ขนมไหว้พระจันทร์ก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เจษชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
ผิดเทศกาลมันเขาให้กันตอนนี้
ก็คือแต่ว่าก็ได้เค้กก็ happy แล้ว
happy ผม happy
ใช่ใช่
ปีนี้แบบมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองเหรอเยอะเยอะเลย
ซื้อเยอะเลยเหรอ
ก็คือ spoil ตัวเองเรียบร้อย
ซื้อเยอะเลยสบายตัวเอง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอาทิตย์
ก็ จริงๆมันเป็นแบบว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็อะไรเงี้ยผมจัดเต็มแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็
อืม
พักพักดีกว่า
พอใช้ไปเยอะ
พักก่อน
หมดไปเยอะ
ใช่ผมใช้ไปเยอะใช่
ของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองจริงๆให้ตัวเองตลอดแหละไม่ต้องเป็นวันเกิดก็ได้
อ่
เออ
ใช่ผม
า
บอกพี่เขาบ้างว่าให้ตลอด
ของขวัญให้ตัวเองอะครับ
เออพี่เจษอะให้อะไร
ผมจริงๆผมไม่ค่อยซื้ออะไรนะ
จริงเหรอ
แต่บังเอิญเราอยู่ King Power พอดีเลยครับก็ว่า
อืม
เอาอะไรจะเอาอะไร
มันอยากได้อะไรเนี่ยของขวัญมันต้องมา
ไปชี้เลย
อันนู้นนะพี่ตรงนู้นน่ะแถวเนี้ย
แล้ว
เป็นพี่พี่เอาหุ้นนะไม่เอา
ตรงนู้น
ใช่หุ้นตลาด
หุ้น King Power
ใช่
พี่
ยังไม่มีเลย
พี่ก๊อฟยังอยู่ไหมครับ
หุ้น King Power มันยากไปเราหุ้นตลาด
อ่าได้อันนี้ก็ไม่ติด
หุ้นตลาด
ไม่ติดเหมือนกัน
พอดียังไม่ได้จดมหาชนต้น
เออ
แต่เราแบ่งได้เราแบ่งให้น้องได้
แบ่งหุ้นตลาดนะครับอ๋อ ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็น้อยนิดนะ